จริงๆแล้วตรงนี้มันคือความฝันมาทั้งชีวิตจากเด็กหนุ่มบ้านนอกที่คนทั้งอำเภอพิบูลมังสาหารจะรู้กำพืชของครอบครัวตนเอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ธุรกิจผมล้มละลาย เจ๊งทุกอย่างไม่เป็นท่า มาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็คือธุรกิจขายของฝาก ผมก็เช่าที่ผืนหนึ่งครับ อยู่ในอำเภอนี่แหละ ขายปลาส้มแหนมซี่โครงไส้กรอกอีสานอะไรต่างๆก๋วยจั๊บซาลาเปา แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ที่ของเรา ก็มีความฝันที่อยากมีร้านข้าวแกงริมทาง ของฝากริมทางเป็นของตนเอง ปี ห้าสิบ ครับ ไปนั่งอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่ เห็นอาคารทรงสไตล์ยุโรปเขาสวยมาก ฝันในใจบอกว่าอยากจะมีร้านทรงนี้ แต่จะมาสร้างที่บ้านเกิด จากนั้นครับก็เก็บออม เก็บหอมรอมริบค้าขายออนไลน์ มาตั้งแต่ สิบสอง ปีที่ผ่านมา เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเพื่อจะมาหาซื้อที่ดินผืนหนึ่ง จนวันหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็สามารถเอาเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งมาซื้อที่ดินผืนนี้ หลังจากมีที่ดินมาจอดรถตอนตีสองดูดบุหรี่อยู่ประมาณเกือบซอง ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงถึงเกือบถึงตีสี่จริงๆ เรื่องจริงด้วย ว่ากูจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ มองกลับไปด้านข้าง โอ้โห โรงไฟฟ้า เสาไฟตั้งตระหง่านสูง แล้วกูจะทำอะไรยังไง มันถึงจะเทควิวได้สวยงาม งานใหญ่แล้วครับทีนี้จะต้องทำกำแพงกันดิน เริ่มแล้วครับทีนี้ถมดินก่อนเลย ในขณะเดียวกันติดต่อบริษัทออกแบบสถาปนิกสถาปัตย์ซึ่งเป็นนักออกแบบระดับประเทศ ใช้เวลาคิดในการปรับตกแต่งไอเดียในรูปแบบที่ตนเองอยากได้ เป็นเวลา สี่ เดือน แบบออกมาโอ้โหเฮ้ยมันสวยจังวะแล้วกูจะทำได้แล้วนี่ เอาละยิบหายแล้ว โชคดี มาเจอบริษัทบริษัทหนึ่งที่โคตรน่ารัก และเป็นเวลาที่มันลงตัวมากๆ ก็คือน้องเขาเพิ่งสร้างบ้านให้ผมเสร็จ งดงามและบริการประทับใจ เก้งน้องรักโทรหาเลย ขออนุญาตเอ่ยชื่อเจ้าของบริษัท เค ดับเบิลยู Home อุบลราชธานี ผมการันตีด้วยชื่อเสียงเกียรติยศผมว่าบริษัทนี้สุดยอดในการบริการประทับใจนะครับ จากนั้นเก้งมารับโจทย์จากลูกพี่ <laughs> เก้ง นี่คือฝันของไอ้เงี้ยได้วะได้ครับไอ้โมมี่ปฏิเสธตั้งอย่างด้วยความน่ารักโดยแบบถ่อมตัว แต่ประกอบไปด้วยการวางแผนการทำงาน สุดท้ายทุกอย่างเราได้เริ่มต้นกัน และที่สุดตีนคืออะไรรู้ไหมฮะ ผมคุณน้องสา รถไม่สามารถเข้ามาในโครงการนี้ได้นะครับต้องขอบคุณน้องบอสแท็กเตอร์นะครับ ทีมโคกหนองนาจากบุรีรัมย์มาขุดบ่อดินให้ จากนั้น เค ดับเบิลยู เอาเป็นงานใหญ่ของ เค ดับเบิลยู วางแผนกับ เค ดับเบิลยู แต่น้องเขาสามารถดำเนินการเอาเข็มขึ้นมาตอก เอารถเคนรถเข็มรถเย็บรถยกรถปูนรถอะไร เราทำงานกันไป ตรงตามขั้นตอนที่ความต้องการไอเดียของผมทุกอย่างเป๊ะทุกมิติรายละเอียด สิ่งที่หลายๆคนมองเข้ามาว่าเฮ้ยมันคือหรูแท้มองนี่สีเขาไม่กินในอยู่ว่าเป็นตาแพงแท้ผมจะบอกให้โครงการนี้ผมลงทุนด้วยมูลค่าหลายสิบล้านบาท แต่ ผมให้ลูกค้ามากินหลักสิบบาทครับมีเงินเพียงหนึ่งร้อยบาทกินจนอิ่ม มองนี่ห้องน้ำติดแอร์พร้อมผมรู้ว่าความที่บางคนอยากจะกินของอร่อยๆในสถานที่หรูๆ บางคนก็ไม่กล้าเข้าไปสัมผัส แต่จอนนี่ ผมเกิดอยู่ดินเกิดอยู่พิบูลมังสาหารเกิดอยู่แผ่นดินนี้ผมอยากตอบแทนคืนสู่สังคมบ้านเกิดเอาเป็นว่าผมให้พี่น้องเขาได้กินซ้ำนี่คือจะบ่เห็นให้ผมทุกข์หรอก สถานที่แห่งนี้คือจุดพักรถที่ร้านของฝากข้าวแกงริมทางซึ่งมีอาหารศูนย์อาหารมากมายนะครับอาเพื่อที่ถ่ายรูปกับจอนนี่เชิญครับ เอาเป็นว่ามาผาแต้มมาเขื่อนสิรินธรมาโขงเจียมมาพิบูล มีเพียงแค่ร้อยบาทจอดแวะทานข้าวอร่อยๆได้อีกหนึ่งสถานที่มันคือฝันที่อยากจะสร้างบ้านเกิดเมืองนอนให้มันมีเป็นแม่เหล็กอีกชิ้นให้คนมาเที่ยวเขาไม่ได้มาแค่แวะจอนนี่นะครับเขาอาจสิไปแพร่นั่นแพร่นี่โขงเจียมไปนอนโรงแรมนั่นแวะไปกินทานก๋วยเตี๋ยวหมองหันแวะไปซื้อซาลาเปาหมองนี้นั่นคือแผนการทางเศรษฐศาสตร์ที่คนแค่เรียนจบโง่ๆอย่างผมคิดได้มันคือได้สร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจ กระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดอุบลราชธานีและคนในพื้นที่ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับเด้อ โครงการนี้ มันบ่แม่นว่ามีเงินและสิสร้างตุ้มได้เลยอ้ายเริ่มตั้งแต่ รับซาลาเปาจากพิบูลรับหมูย่อจากพิบูลไปเลาะขายตามตลาดนัดวัชรพล มันไม่มีความสำเร็จใดหรอกครับที่มันจะออกแบบได้โดยใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆเช่นกันกับความฝันของพี่ตอนนี้กับโครงการนี้พี่ฝันมาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วจงยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตนเองจำคำสอนพี่ไว้นะครับฝากไว้ด้วยครับ แวะจอนนี่จวด